ทางพู้นนกติแต โอ้ หลายแท้ บรรยากาศยามแลงๆ เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งถิ่นเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง บ่อนเก็บผักบุ้ง เมื่อก่อนตอนสมจิตทำคลิปลงไปหา เพิ่นบ่ทันมาไถนาเนาะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นไถนาแล้ว เพิ่นปล่อยน้ำเข้าปางน้ำ แล้วให้หญ้าเน่า หลังจากนั้นเพิ่นก็ปล่อยน้ำออก แล้วก็ผักบุ้งแฮงงามกว่าเก่าพี่น้อง ก่อนที่ไถปีนมันแฮงงามกว่าเก่า แฮงงามกว่าตอนบ่ทันไถอีก ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งยอดผักบุ้งนี่ ป๊าดโธ่ มุกขนาดเนาะ ปกติเพิ่นก็ยอดบ่ค่อยใหญ่เนาะผักบุ้งนี่เนาะ แต่หากยอดอ่อน
งาม
ยอดอ่อนๆ โอ้ เขาไถเนาะ เขาไถแล้วปังน้ำ ปังน้ำให้หญ้าตาย โอ้ ผักบุ้งกับน้ำมันบ่ย้านกันดอก ลกมาม่าเรียบร้อยแล้วนี่ ผัดผักบุ้งไฟแดงบ่ โอ้ ตำบักถั่วเนาะ คักแล้วนี่ กินตำบักถั่ว ตำใส่ ต้มใส่มาม่า ผัดใส่หมูใส่ไก่ เอาว่าสุดยอดแหละผักบุ้งอันนี้ ผักบุ้งไฟแดง โอ้ ตลาดก็ราคาก็บ่ได้ถูกเด้อ ผักบุ้งก็ได้ ปลูกเป็นเงินเป็นคำเด้ ปล่อยให้มันยาวนี่ดอกนี่ก็เสียถิ่มนี่ดอกเลย บ่มีไผมาเอาเนาะ โอ้ ฮ้อนขนาดนี้ ไปเบิ่งแถวพู้นไป โอ้ เขียวแฮงเต็กละ
นั่นแม่นบ่
แม่นละ นั่นก็ได้ <laughs> ทุ่งนาบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย อากาศก็เงียบสงบ โอ้ บ่ได้หาแหย่มดแดงเนาะ ฮังมดแดงมีเด้ อยู่แจโน่นเห็นบ่นะ ฮังมดแดง ทุ่งนาผักบุ้ง มันมาเกิดอีหลีอยู่ เขาเจ้าไถก็เบิดแล้วได้ตอนนั้น คิดว่ามันสิบ่มีแล้ว บ่ไหว ปล่อยน้ำเข้ามา สักพักหนึ่งมันขึ้นมาอีกรอบใหม่ แฮงงามกว่าเก่า ทางพู้นนกติแตะ โอ้ หลายแท้ บรรยากาศยามแลงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไผอยู่แจใดเขตใดมุมใดของโลกกะฮักแพงกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องชาวไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างแดน หรือว่าพี่น้องชาวลาวที่มาทำงานอยู่ไทย หรือว่าพี่น้องชาวไทยที่ไปทำงานอยู่ลาว ให้ฮักแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ ไผไปทางใดมาทางใดกะ เพราะว่าทุกคนเนาะ ถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากออกจากบ้านคือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันจำเป็น มันหนึ่งกะไปเพื่อความมุ่งหวังเนาะ คือชาวลาวก็มาไทยหลายเนาะ แล้วก็พี่น้องชาวไทยก็เห็นไปเกาหลี ไปประเทศอื่นอีก ค่าเงินก็สูงเนาะพี่น้อง กับพี่น้องชาวลาวก็หลายคน เพื่อนสมจิตก็ได้ไปเกาหลี ก็ไปเฮ็ดเวียกทำงานอยู่ประเทศเกาหลี ก็ดีใจนำ เงินเดือนก็สูงพี่น้องเอ้ย ก็สมจิตก็บ่ได้ไป ก็มาทำงานอยู่ไทยก็ถือก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับเงินเดือนทุกเดือนของสมจิตก็ นี่พี่น้อง เห็นบ่ ตัวหน้าสมจิตนี่ มีตั้งแต่ผักบุ้งเต็มทุ่งนานี่เลย ขึ้นคักขึ้นแน่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แคมทุ่งนากะใบไม้เขียวกุมอยู่พี่น้อง นกหนู โอ้ ตอนนั้นที่สมจิตมานก โอ้ มันมาหากินเหยื่อแถวนี้ สิว่ามื้อนี้มากะมีอยู่เนาะ แต่ว่ามันอยู่ตามแคมดงแคมป่าพี่น้อง แซวๆ มีแต่นกหนู บรรยากาศยามแลงพี่น้องที่ทุ่งนา เขาเจ้าก็บ่ได้มาเด็ดเอาไปขาย ปะให้มันยาวซื่อๆ อ๋อ เอาเบิดนี้ไปขายซื่อ ได้เป็นคันรถพี่น้อง ยิ่งเด็ดมันยิ่งโต ยิ่งเด็ดมันยิ่งถอนยอด ยอดเด้ขมุก ผักบุ้งธรรมชาติ ผักบุ้งปลอดสารพิษ มากับคู่หูสองคนพี่น้องมื้อนี้ มันก็สิบ่มีมือใส่ บ่ได้ถุงยางมาใส่ครับ ทุ่งนาผักบุ้ง โอ้ เต็มเบิดเลย มีแต่ผักบุ้ง ผักบุ้งพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ก็มากับสองคนสองคู่หูนะพี่น้อง มากะเอาพอได้กินเลยพี่น้อง เอาจักสิเอาไปไสผู้ เขียวนี่มีแต่ผักบุ้งกับผักบุ้ง เอาโต ไปเลาะเก็บนำกันพี่น้อง จั่งใดกะ โอ้ ยอด ยอดเด้ขมุก โอ้ย เขาเจ้าบ่มาเก็บเอาไปขายพี่น้องเนาะ อุ้ย ไผเก็บได้ไผก็ได้ เก็บมาขาย ไปขายได้เป็นค่ารถ บ่แม่นแต่ไฮ่เดียวนี่ จักตัวใดไฮ่ ยอดงามงามพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้กินน้อ เก็บเมือหลายยามมันเหี่ยว มีแต่เก็บเมือพอได้กินแล้วก็ทยอยมาเก็บใหม่พี่น้องเอ้ย หลังจากมันเบิดแล้วก็ได้ มีเท่านั้นแหละ แถวนี้ยังเต็กยอด พอมาหมก สิพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งหลายๆ ไฮ่ เก็บบ่ไหวพี่น้องเอ้ย หลายโพด เสียดายว่ะ ให้มันยาวก่อน เพราะว่ามันส่ำนี้มันพอดีเก็บ แต่ว่าพอดีทำอาหารได้แหละเนาะ พอดีส่ำ ผักบุ้งก็หลายอีหลี คำรากมันเนาะพี่น้อง รากมันบ่ตาย รากมันยังคือเก่า เสียดอะไรมันก็คือเก่า แต่ก็คือสิบ่เป็นพิษเป็นภัยหยังดอก ผักบุ้งมันบ่แม่นแนวอื่น มันก็ขึ้นไปตามธรรมชาติของมัน ฮูกะปูก็หลายพี่น้องเอ้ย แต่มื้อหน้าสมจิตสิมาหาเลาะขุดกะปู กะปู ขั่วหอย มีเบิดพี่น้อง ทุ่งนาในยามแลง บรรยากาศก็เป็นใจพี่น้อง ตามตาคลองก็ว่าบ่มีปลาได้พี่น้อง เอาเบ็ดมาใส่ได้เลยละปลา พอเพิ่นปล่อยน้ำมาแล้วเพิ่นอัดน้ำในตาคลองมันก็มีปลา เบ็ดมาใส่มีเบิดปลา โอ้ สัญชาตญาณของนกแต๊ๆ บ่จับต้นไม้คือเขาว่า นิทานเพิ่นว่าก็น่าจะแม่นพี่น้อง บ่เห็นนกแต๊ๆ จับต้นไม้ มีตำนานมีนิทานปานนกกระจาบไปสิเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เป็นทุ่งผักบุ้งเบิดอันนี้ โอ้ กำลังงามเลยพี่น้อง มาเด็ดเอาไปขายไปหยัง โอ้ย พอดีลูกค้าต้องการครับนี่ ยอดมันพอดีหมก ถ้ามันโตมันยาวจากนี้ไปมันเป็นยอดเหี่ยว เนี่ยพี่น้อง ผลงานมื้อนี้กะได้หลายเติบ ส่ำนี้กะส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย สอนแต่ผักบุ้งนี่แหละ มื้อหน้ากินเบิดมาเก็บใหม่พี่น้อง ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดมักกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสมจิตอัปเดตลง สุดท้ายนี้ขอกราบคำว่าสบายดี